สบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน เปลี่ยนโซมพี่น้อง <laughs> เตรียมโต สิลงเกี่ยวข้าวพี่น้อง ฟ้าวเกี่ยวนะพี่น้องมาฮอดเลย
แม่
โดย
แบบอันหัวมือนี่แล้วว่ะ อันมีแต่แบบ
แบบได้ก็ได้อะบ่ยาก
มีแต่สีนี่
โดย
ยันมาหัวท้องมือเป็นคู่กันละ
<laughs> ไปคือเป็นเสี่ยวบ่ ลงเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง เตรียมมา ขิงคำสิลงเกี่ยวข้าวนำแม่บ่ คือบ่ใส่ขายาว
สบายดีป้าลุง
เอาเงินให้แม่บ่นี่ เงินเหลือจากซื้อถุงมือให้ลูกไปซื้อถุงมือให้ เตรียมอาหารลงเกี่ยวข้าวพี่น้อง หิวข้าวแล้วก็กินใส่เบิดมื้อแล้วนำมื้อนี้จังแล้วไว
นี่ กดอันนั้นเย็น
ให้พ่อเจ้าเอาน้ำเย็นหน่อยลูก ให้พ่อเจ้าเอาน้ำหน่อย ลมหนาวพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ มีบ่ กดเอาอันนั้นติ เอาน้ำแน่น่ะก็ได้ลูก บรรยากาศลม ปิดประตูหน่อยลูก เอามาโลด กระเทินเอามาแล้วกะ ลมหนาวมาเยือนแล้ว อันนาก็บ่ได้ไกลจากเฮือนดอกพี่น้อง ลงจากเฮือนนี่ก็ฮอดไฮ่นาเลย พ่อนางหมูซื้ออันเครื่องตัดให้ อาศัยพ่อขิงคำลองอยู่พี่น้อง พ่อหมูน้อยกับแม่หมูน้อย ซื้อเครื่องตัดข้าวให้ เฮาว่าสิบ่ได้จ้างเกี่ยวพี่น้อง สิเกี่ยวเอาเอง เพราะว่า มาก็ใช้เครื่องตัดอีใส่
ตัดแล้วเอาไปตัด จักตัดอยู่
พ่อซีอยู่ไส
ไม่รู้
บะ พ่อซีไปไส ห้องแม่ตุ๊กเด้อ
แม่ตุ๊ก พ่อซีเด้
อ๋อ พ่อซีเอาไปตัดบ่ อ๋อ ให้พ่อซีตัดก่อนเด้อแม่ทิพย์ เดี๋ยวอัน เพราะว่าของเฮามันเป็นข้าวเจ้า เฮายังบ่ตัด ย่านมันเหี่ย เดี๋ยวข้าวพ่อลู่สิเหี่ย
เอาไว้ไปตัดข้าวหอม
เอาไว้ตัดข้าวหอม เกี่ยวข้าวเจ้าแล้วตัดข้าวหอม นี่แหละทุ่งนากับพี่น้องนี่ ข้าวสุกเต็มนาแล้ว
ข้าวเจ้าน่ะสูงแฮงกินโลกเบิดเลย
มาฮอดก็บ่ได้พัก เกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง ฟ้าวแล้วเนาะ FC ถามว่าสิพากันไปอีกบ่ไปพี่น้องไปทำงานหั่นแหละ ไปคือเก่าเจ้านายเพิ่นก็ดีนำเฮาทุกอย่างเนาะ เจองานดีก็บ่อยากเสียโอกาสพี่น้อง แย่งไผล่ะแย่งเขาบ่ โอ้ ลุมเกี่ยวเขา เอื้อยอ้ายเพิ่นก็ซอยกันหาพี่น้องเพื่อสิแล้วเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ ความฝันกำลังเริ่ม ขอเพิ่นมาเพิ่นก็ให้หยุด งานเพิ่นก็ให้หยุดพี่น้อง ลมเนาะ ยังสิกินข้าวเลย
มันเอากระ
สิกินข้าวก่อนบ่หรือสินะ
เขาก็
นะกินข้าวก่อน
เอาไป
ข้าว <laughs> ข้าวบ่เกี่ยวกินข้าวก่อนกินข้าวแล้วมันก็สิค้านเท่านั้นแล้ว
มันก็ค่ายนะแหละ
กินข้าวอยู่กลางไหนา เสียดาย นี่ให้แล้วเสียดายนั่นล่ะ กินข้าวพี่น้องว่าลายายห่างสองปลาลูก
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวกินข้าว
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวอยู่กลางทุ่งนา
ฮักโรน
กระโดนกินกับฝนตก
กินกับป่นกบหั่นน่ะ กินข้าวห้องป้าลุงกินข้าวแน่
เออกินหาดีน้องเลย
ถอนหมวกกันนะข้าว กองทัพต้องเดินด้วยท้องจ้ะ มาพี่น้องกินข้าว ได้ป่นจิหล่อมันได้จิหล่อบ่
จะกินยังมีแต่ตัว
กินจิหล่อกับมัน
ที่หลักก็เป็นหมู
<laughs> จิหล่อแล้วก็ปิ้งหมู แจ่วอีแม่กินแม่ขู่คาบ ขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อ ลุงแกก็ปิ้งหมูบ่ ปิ้งให้แน่ เพราะมันกระดอบตัวเขา
พี่น้องกินข้าว กินข้าวกับป่นจิหล่อ
บ่ได้ป่นครับ สร้างใหญ่
นี่แม่น
สร้างใหญ่กำลัง
ซ่อมตัดเขา
<laughs>
กี่ปีกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม จึงเป็นช่างเหมือนเดิม
เอาไปคุณซื้อกี่ของ ไม่ต้องพอจะคนละ
มันลงหลบเลย
ข้างขาอีหลานแล้ว ห้องมันถีบก็พอลูกกินข้าวไหม
ข้าวเหนียวพี่น้อง
ก็พอแล้วมากินข้าวนั่นแล้ว
น้ำมันหน่อยเด้อ กดที่ลอง มันหน่อยได้ไว้มันสิบอยู่บ้าง คนกบมาขึ้นในหลังเรือ
ที่เหรอ หมูมันอยู่
คนกบมาขึ้นอ่ะบ่แม่น ก็เรือหาจงไว้ คนกบเธอนะไม่สม เขาซุกเต็มหน้าพี่น้อง กินข้าวแล้วพักกันลงเกี่ยวข้าวผักเกษตรเท่าตายบ่ล่ะ คือบ่มีผักเกษตร
นะ ไป
กินข้ามกับสิลงเกี่ยวนะ
สบายดีป่าลูก
เอาเกี่ยวเหียแล้วลูก ไปยัง ระวังลมทับเกี่ยวเลยมาแม่ซื้อให้บ่ พดุงสูงขาสันหลาย อันนี้เขาอัน เหนียวบ่ล่ะเป็นโงนอยู่เนาะเขาแม่ทีมก็พอลูกคืองามแต่เด้
เจ้า ของหญิง ในอนาคต
โอ้ นี่แหละพี่น้องเรือแต่ลงไปนี่เกี่ยว มันบ่ได้ลายปันใดก็เลยบ่ได้จ้างดอก
ผู้ใด บ่ได้
อันนั้นเขาอันนั้นน่ะ เขาขาว ยังบ่สุก พอดีเกี่ยวข้าวเจ้าแล้ว
เคยเกี่ยวแล้ว ยังมาคลายอยู่
เกี่ยวข้าวเจ้าแล้วก็ต่อข้าวเหนียว
คนที่จะตาย
สสีตัดบ่ ให้พอสีตัดก่อนมาแล้วจังให้เอ็น ของทำไปเฮียนตัด
เกี่ยวกับเจ้าก่อน
บัดเกี่ยวเขาบัดตัดเขานี่เฮาจังเอามาตัด โอ้ พอสีแล้วใส่ก่อนนะจวดจวด เราได้เครื่องตัด ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามันจังไห้ล่ะ ฮะ ลงไปฮอดไส
ลูกบ้า
ฮะ ไฮ่ใหญ่ ไฮ่ใหญ่แม่นอยู่ไฮ่ข้าวสุกน่ะ
ไฮ่สีเหลืองๆ น่ะ พู้นสีเหลืองๆ น่ะ แม่นข้าวเจ้า
แม่นเบิด
โดย
ข้าวเจ้าเขตนี้ลงไปบ่
ข้าวเจ้านี่ลงไป
โอ้
ไปหาไฮ่ใหญ่ก็พูดก็มี ก็มีมันข้าวเหนียว แต่มันเป็นข้าวหอม
ข้าวเม็ดขาวหั้นนะพี่น้อง งามอีหลี
พี่น้อง
เจ้า เกี่ยวข้าวมื้อแรก มื้อแรกแหกหมาน
ข้าวก็งามๆ ข้าวแม่หมูน้อย
เนาะ คือมางามแต่เป็นโงน
ข้าวแม่หมูน้อยกับพ่อหมูน้อยงาม
งามคือคน
งามคือเจ้าของเนาะ
น้ำใจก็งาม คนก็งาม
พ่อแม่หมูน้อยกับพ่อหมูน้อย พ่อกินข้าวกับแม่กินข้าวมาเกี่ยว
<laughs> หอยข้ามก็แมงข้ามเกาะบุญวะ มาแล้วแม่ หมูน้อยมาเกี่ยวให้พ่อแม่เจ้าเบิ่ง จะเกี่ยวเป็นอยู่บ่
เราจะจ้อนขึ้นแม่นะ มันจะค่อย เออ ใช่นะ
มาเกี่ยวพี่ เฮียนเกี่ยวแต่ว่าใหญ่ นางโมสิเกี่ยวข้าว เยอะเป็น ระวังมันโดนตัวเองนะลูก เออ เก่ง ผู้เกี่ยวทั้งนั้นแหละ
นั่นเนี่ย พ่อกับแม่ได้แล้ว หมูน้อย
อย่าเกี่ยวสูงหลาย ตัดขึ้นสูง อย่าเกี่ยวต่ำหลาย เกี่ยวสูงขึ้นเอง ฮะ ลูกไง เอาพี่น้อง ลาแหละ พบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ กลับสบายดี